ฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ
ต่อเนื่องไปครับกับเพลงนี้ครับฉันรักเพลงลูกทุ่ง
ขอบคุณครับ ขอคอได้ไหมอาจจะก้มให้อ่ะ ขอบคุณนะ รักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นะหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุ่งลำนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานลมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีแวว เด็กไทยทุกคนล้วนเคยร้องเลยมาสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังและเสียงเตือนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา มาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องไรมันใจไกล เป็นดินเป็นคนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมน้ำพ่อพาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลืน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มแต่ยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยอมยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนมันไม่เคยเหงา ปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรักเป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัว ใจเรื่อยมา ส่งต่อไปมองถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา เกินมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจ ฉันรักเพลง
เสียงปรบมือสักครั้งครับฉันรักเพลงลูกทุ่ง
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณมาก
นี่เป็นไง โอ้ยกรีดการ์ด
คิดนะ
ฝั่งนู้นรอแล้วลูกไรอัน
โอ้ มีพวงมาลัยมาให้ด้วย
นี่ ครับ
ขอบคุณมากครับแม่อันนี้ยังไม่ถึงวันแม่นะครับ
อ๋อไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว
บอกมะลิเขาได้ใช้ได้ทุกงาน
อ๋อได้ทุกงานอ๋อโอเค
แหม เนี่ยพี่คิดไปไกลนึกเอามาจากศาลพระภูมิเลยเนี่ย
อันนี้ เดี๋ยวกลับไปเก็บแช่ตู้เย็นไว้ใช้วันแม่
อ๋อแม่เขาเอาบอกอยากได้หอมๆมาให้ไรอัน
อ๋อใช่ขอบคุณครับ
นี่
ได้โอเค
ครับจะให้ติดใช่ไหม
ติดครับพี่
ติดทีมงาน มีน้องผู้จัดการเดี๋ยวติดให้
มา
กราบเรียนทีมงานไรอันครั้งหน้ากรุณาเอากระสอบมานะฮะ
จ้า
ผมว่าใส่รางวัลไรอันไม่น่าจะพอแล้วล่ะ นี่
โอเค
ครับ
คนเพียบเลยวันนี้
ครับผมเยอะเลยวันนี้
เยอะเลยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไรอัลกาจบัณฑิตเองครับทุกคนครับ
ครับ
จ๋าขอบคุณครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ครับเดี๋ยวชักภาพนิดนึง
ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปโอ้โห พูดทะลุอายุเลยชัก
พี่อุตส่าห์ไม่เน้น
ขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับมา
ลมอย่าแรงอย่างเดียวอ่ะ ถ้าลมมาแรงๆไรอันหงายท้องแน่ๆรับลมเต็มๆครับผมนี่เป็นไงล่ะ
ทำไม ตีกระบังลมมาขอบคุณครับมงกุฎด้วย
ต้องมีทุกงานมงกุฎเพราะว่า
ครับ มงกุฎมีทุกงาน
เป็นลูกชายแห่งชาติ
จ้าขอบคุณครับ เซ็นให้หน่อย
เซ็นให้แม่หน่อยแม่จะเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์
ขอบคุณครับเป็นมงคลครับ
เป็นมงคล
ใส่แล้วตังหาย
นะฮะ เนี่ยทีนี้แม่คิดหนักเลยอ่ะ เซ็นไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับเซ็นอีกรูปหนึ่ง
และอันเซ็นให้พี่บ้างได้ไหมพี่มีตั๋วจำนำอยู่
เอาอะไรไปจำมา
ตอนนี้ไปยันเตารีดแล้ว
ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะคืนปากกาให้ยืมก่อนสิโหห่วงปากกาด้วย
ยังมีหลายคนยืมเซ็นไว้ก่อน ขอบคุณมาก
ขอแดนหน่อย เพลงแดนหรือขอแดนเซอร์
ขอเพลงแดนซ์หรือขอแดนเซอร์
อ๋อขอเพลงแดนขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับมา